สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ ได้กลับบ้านมาที่สงขลาสองอาทิตย์ด้วยกัน เหมือนเดิมนะ หลายคนคงรู้ว่าเพทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย สี่สิบห้า วัน แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านที่สงขลาเนี่ยสองอาทิตย์ด้วยกันนะคะ พี่เอเนี่ยยังค้างคำถามของน้องๆไว้เยอะมากๆเลยอ่ะเรามาเริ่มคำถามแรก กันก่อนเลยนะคะคำถามนี้น่ารักมากๆเลย มีน้องถามพี่มาว่าพี่ขาไม่เก่งภาษาอังกฤษทำ eBay ได้ไหมคะ โอเค เป็นคำถามที่น่ารักและดีมากๆเลยนะคะ น้องๆ พี่เออ่ะก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะคะ แต่พี่เออ่ะก็ทำ eBay สำเร็จได้ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่เออยากแบ่งปันให้กับน้องๆ นั่นก็คือ สาม เทคนิค ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สำเร็จกับ eBay ได้นะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อดีของพี่เอนะคะ ในการทำ eBay แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือเรื่องของการสังเกตค่ะน้องๆ พี่เอไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยนะ แต่พี่เอเนี่ยเป็นคนชอบสังเกต ข้อแรกเนี่ยอยากให้น้องๆเป็นนักสังเกตในชีวิตประจำวันของน้องๆค่ะ เช่นถ้าใครขับรถก็ให้เราฝึกสังเกตในการใช้ keyword นะคะ เวลาภาษาไทยเขาเขียนบอกทางว่ายังไง แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้ keyword ว่าอะไรนะคะ หรือเวลาน้องๆไปทานข้าวนะคะ แถวละแวกบ้านน้องๆในจังหวัดที่น้องๆอยู่เนี่ย ร้านขายข้าวเนี่ยเขาใช้ keyword ภาษาไทยอะไร แล้วเขาใช้ keyword ภาษาอังกฤษอะไร ให้เราเนี่ยฝึกสังเกตแล้วเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาค่ะ แล้วน้องทำไงต่อ น้องสามารถเอาคำศัพท์ที่น้องได้ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมาใช้นะคะในการใส่ข้อมูลในแอปพลิเคชันของ eBay อะค่ะ พอน้องใส่ข้อมูลในแอปพลิเคชัน eBay เขาเรียกวิธีการในการทำ Data Mining Research นะคะ น้องก็จะเห็นว่า อ๋อ keyword คำนี้ seller ใน eBay เขาใช้กับอะไรบ้างในการขายสินค้าบน eBay โอเค เทคนิคที่สองเพอยากให้น้องๆก็คือว่า พอน้องๆทำข้อที่หนึ่งแล้ว เราจะเห็นแล้วว่าเวลาเราเจอ keyword อะไรในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ แล้วเราเอา keyword เหล่านั้นมาใส่ใน eBay ในแอปพลิเคชันของ eBay นะคะ เราจะเห็นการประมวลผลในเรื่องของตัวสินค้า ทำให้มันส่งผลในข้อที่สองก็คือเราจะขายอะไรบน eBay ฉะนั้นเราอยากรู้อ่ะแล้วคราวนี้เราไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอกน้องค่ะ น้องไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สำเร็จกับ eBay ได้ น้องแค่ไปเดินในแหล่งที่น้องอยู่ในจังหวัดนั้นนะคะ เช่น สมมุติว่าน้องอยู่จังหวัดเชียงใหม่ น้องก็ไปเดินที่ถนนคนเดินเชียงใหม่ แล้วน้องก็ไปดูนะคะ ไปสังเกตดูว่าฝรั่งเนี่ยเขาจับสินค้าอะไรกันบ้าง แล้วน้องจะเห็นว่าเวลาเราอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนั้นๆนะคะ เวลาฝรั่งเขาจับสินค้าอะไร เราจะสังเกตได้เลยว่าแม่ค้าทั้งหลายเขาจะมี keyword ภาษาอังกฤษมาให้ถูกไหม น้องก็รู้แล้วแหละว่าน้องรู้แล้วว่าสินค้าที่ฝรั่งจับมันคืออะไร แล้วภาษาอังกฤษที่แม่ค้าเขียนน่ะในกระดาษในแปะในตามป้ายต่างๆอ่ะคืออะไร ให้น้องจดจำสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วน้องก็เอา keyword น่ะ keyword ที่แม่ค้าเขาเขียนนะคะ ให้สื่อสารกับฝรั่งให้เข้าใจ เอา keyword เหล่านั้นเหมือนเดิมเลย มาทำ Data Mining บน eBay น้องจะเห็นเลยว่า อ๋อ ไอสินค้าที่ฝรั่งจับตัวนี้เนี่ย คนไทยเนี่ยขายกี่บาท แล้วในตลาดของ eBay เนี่ยมันขายกี่เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ เห็นไหมคะ เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่เราต้องเป็นคนสังเกต เราต้องใช้ทักษะพลังตัวเราเนี่ยเยอะมากเลยในการทำ eBay นะคะ เราต้องออกแรงเยอะ เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไง ฉะนั้นถ้าเกิดน้องบ้านน้องอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือน้องน้องรู้แล้วแหละ อ่ะโอเค จังหวัดน้องมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน น้องก็ต้องไปที่นั่นนะคะ ที่ที่ฝรั่งอยู่อ่ะ ที่มีฝรั่งเยอะๆอ่ะ เพื่อเราจะได้ไปดูตามร้านค้าต่างๆนะคะ ว่าเขาใช้ keyword อะไร ฝรั่งจับสินค้าอะไร แล้วพอขณะที่เราไปดูเราไปสังเกตอ่ะ แล้วเราทำ Data Mining เราเอา keyword เหล่านั้นมาทำในแอปพลิเคชันของ eBay เราจะเห็นจริงๆว่ามีสินค้าที่ซ่อนอยู่แล้วทำกำไรได้เยอะเลยนะคะ โอเค คราวนี้ข้อนี้ไม่พอนะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เออยากจะเสริมให้ก็คือว่า ตอนสมัยก่อนนะคะ เวลาพอพี่เอไปเดินสวนจตุจักรใช่ไหม แล้วพี่เอเจอฝรั่งจับสินค้าชิ้นนั้น พี่ก็จะซื้อมา แล้วพี่เอก็เห็นการเขียน keyword ของแม่ค้า แต่เนื่องจากว่าพี่เออยากให้มันถูกต้องพี่เอทำยังไงไหม พี่เอไม่รู้เลยว่าผ้าแบบนี้มันเขาเรียกว่าผ้าอะไร ผ้าแบบไหน ปรากฏพี่เอทำยังไงรู้ไหมคะ เสริมจากข้อที่สองก็คือว่าพี่เออ่ะก็ไปที่ร้าน Uniqlo อะค่ะ คือที่ Uniqlo ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ในการใช้ภาษาอังกฤษของพี่เอเลยนะ ก็คือว่าที่ Uniqlo อะค่ะ มันจะมีการอธิบายอะค่ะ เช่นเสื้อนะคะ เขาจะมีการเขียนตามผนังอะค่ะ ถ้าน้องๆไปเห็นตามเวลาเขาวางจัดวางเสื้อผ้าสินค้าของเขาอะค่ะ แล้วตามผนังต่างๆ ตามป้ายต่างๆอะค่ะ มันจะมีการเขียนลักษณะของภาษาอังกฤษออกมานะคะ ว่าไซส์ลักษณะการเขียนเนี่ยเขียนแบบไหนนะคะ แล้วก็ลักษณะการวางสินค้าของเขาอะวางแบบไหน ให้น้องๆลองไปที่ Uniqlo ก็ได้ที่ เอช แอนด์ เอ็ม ที่ Zara อะไรแบบนี้ค่ะ น้องลองไปสังเกตดูอะค่ะ น้องจะได้วิธีการในการใช้ keyword แบบนั้นนะคะ พอพี่เอเนี่ย พี่เอจะชอบไป Uniqlo นะคะ พี่เอจะไปดูเลยว่า อ๋อ เสื้อผ้าผ้าลักษณะผ้าแบบนี้ภาษาอังกฤษจะเขียนว่ายังไง กางเกงยีนสีแบบนี้เขาจะใช้เขียน keyword สีอะว่ายังไง กางเกงยีนทรงลักษณะแบบนี้เขาจะเขียนว่ายังไงนะคะ หรือเสื้อเสื้อเชิ้ตไม่มีปกเขียนแบบไหน เสื้อเชิ้ตแขนสามส่วนเขาจะเขียนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเราไปฝึกสังเกตแบบเนี้ย พอเวลาเราเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่เราสามารถไปจดจำเราไปถ่ายรูป ตอนเวลาเราไปร้าน Uniqlo พี่เอชอบมาก พี่เอไปร้าน Uniqlo ใช่ไหม พี่เอก็จะถ่ายรูปเลยว่า อ๋อ ลักษณะเสื้อยืดเขาเขียนลักษณะแบบไหน เสื้อยืดที่มันหลวมมันไม่ได้พอดีตัวเขาเขียนแบบไหน เสื้อยืดที่มันพอดีตัวเขาเขียนลักษณะ keyword เนี่ยเขาใช้คำแบบไหน เพก็จะเอาคำเหล่านั้นน่ะมาลอง search หาข้อมูลบน eBay อะค่ะ แล้วเราจะเห็นการใช้ keyword การเขียน keyword แบบนั้นเลย โอเคนะคะ นี่ก็คือข้อที่สองนะคะ ว่าเราอยากขายอะไร ให้เราไปแหล่งสินค้าในกลุ่มนักท่องเที่ยวในแบบนั้นในจังหวัดของเรานะคะ แล้วเสริมเพิ่มเติมในร้านค้าในห้างของเราด้วย เวลาเราใช้ keyword อะค่ะ เราจะได้ใช้อย่างถูกต้องบางครั้งสีเหมือนกัน อย่าง อย่างถ้าเกิดใครขายใน category clothing นะคะ เวลาเราใช้สีเราก็ไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยมันเรียกสีน้ำเงิน เราจะใช้ keyword ภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเนี่ยว่าอะไร เราสามารถไปร้านตามร้านเสื้อผ้าพวกนี้ค่ะ แล้วเขาจะมีการใช้สีของเรื่อง keyword อะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าว่าอ๋อเขาใช้ลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเราจะได้เขียนข้อมูลภาษาอังกฤษอย่างหนูถูกต้องนะคะ น้องไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษหรอกค่ะ แต่เราเราใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวในชีวิตของเราได้ แล้วเราเอาสิ่งเหล่านั้นอะมาใส่ในการขายสินค้าบน eBay ได้ค่ะ สุดท้ายเทคนิคที่สาม เทคนิคที่สามที่เป้อยากให้กับน้องๆนะคะ คือการหาหนังสือค่ะ อ่า พี่เอเนี่ยชอบในการอ่านหนังสืออยู่แล้วส่วนตัวนะคะ แต่น้องๆรู้ไหมคะว่าการทำ eBay เนี่ยที่เป็นมืออาชีพมากๆ เราจะต้องมีหนังสือในการช่วยเราในการเสริมให้กับเรานะคะ เพื่อเราจะได้เก่งมากขึ้น เป็นมืออาชีพมากขึ้นในการเขียนลักษณะของสินค้า พี่เออ่ะจะชอบไปร้านหนังสืออยู่สองร้านนะคะ ร้านแรกก็คือ เอเชียบุ๊ก ในจังหวัดของน้องๆ น้องๆลองดูนะคะว่ามีร้าน เอเชียบุ๊กไหม ร้านที่สองนี่คุนิคุเคียะอ่ะเนาะ ร้านคุนิคินิอ่ะพี่พูดไม่ถูกอีกแล้ว คูคู นั่นแหละ น้องรู้ใช่ไหมอ่าร้านญี่ปุ่นร้านนั้นน่ะ ที่ขายหนังสือต่างประเทศเห็นไหมพี่ยังพูดชื่อไม่ถูกเลย น้องขาพี่เอไปทั้งสองร้าน แต่ที่พี่เอชอบเนี่ยพี่เอชอบที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เอเชียบุ๊กที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์พี่เอรู้แล้วแหละว่าพี่เออยากขายสินค้าอะไรอ่ะพี่เอยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าพี่เออยากขายสินค้าเป็นเสื้อผ้าใน category ของ Clothing and Shoe บน eBay เนี่ย พี่ก็จะเดินไปที่ร้านเอเชียบุ๊กแล้วพี่ก็จะไปแผนกที่ ขายเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์หนังสือนะคะ เกี่ยวกับการออกแบบหนังสือเกี่ยวกับการดีไซน์ หนังสือเกี่ยวกับ pattern หนังสือเกี่ยวกับผ้านะคะ เพื่ออะไรพอพี่เอไปดูหนังสือเนี่ยพี่เอจะดูเลยว่าอ๋อหนังสือเนี่ยเขาเขียน keyword ในการใช้ keyword เนี่ยลักษณะ keyword แบบไหน ในคำอธิบายในการเขียนใส่รายละเอียดของสินค้า พอพี่เอไปดูไปดูเสร็จพี่เอก็จะเลือกเลือกหนังสือมาเลยนะคะ เลือกเลือกเลือกเสร็จพี่เอก็จะมาวางไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพี่เออ่ะก็ขึ้นไปร้าน คูนิคูคิยะเนี่ยเนี่ยค่ะขึ้นไปเซ็นทรัลเวิลด์อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อไปดูหนังสืออีก แล้วก็เปรียบเทียบสัดส่วนราคาว่าช่วงนี้ใครมีโปรโมชั่น แล้วหนังสือมันแตกต่างกันยังไงนะคะ บางที่หนังสือเอเชียบุ๊กก็จะมีบางร้านก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีหนังสือพี่ยังไม่จ่ายตังค์นะคะ เลือกเสร็จวางไว้ที่เคาน์เตอร์กับเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ พอพี่ไปชั้นบนเสร็จโอเค เราได้รู้ว่าเราตัดสินใจซื้อเล่มไหน พอเราลงมาที่ข้างล่างเอเชียบุ๊กเราก็ได้รู้ว่าเราจะซื้อเล่มไหน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราคัดกรองหนังสืออะค่ะ พอเวลาเราได้หนังสือภาษาอังกฤษมาเป็น reference ในการทำ eBay แล้วเนี่ย ให้น้องๆอะค่ะเอา keyword เหล่านั้นในหนังสืออะลองมาทำ Data Mining Research ใน eBay ดูนะคะ พอน้องทำ Data Mining Research บน eBay น้องจะเห็นวิธีการที่ฝรั่งอะเขาใช้ในการเขียนในการคำบรรยายใน Story ตัวของ description ในตัวหนังสืออะค่ะ หรือแม้แต่ item specific ที่เขาใส่รายละเอียดของตัวสินค้าแต่ละอย่างอะแบบนั้นอะมันจะมีด้วยในหนังสือแต่ละเล่มนะคะ มันจะมีรายละเอียดด้วย อย่างเช่นตัวของพี่เอเนี่ยพี่เอขายสินค้าที่เป็นวินเทจเป็น used บางครั้งเนี่ยเราต้องมี reference ของหนังสือที่เกี่ยวกับพวก collectible อะค่ะ ที่มันเป็นของหายากเนี่ย มันจะมีdetail ในรายละเอียด เช่นสไตล์เรโทรสไตล์วินเทจยุค หกสิบ ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ มันจะมีdetail ของรายละเอียดอะค่ะว่าไอสินค้าประเภทเนี้ยเขาใช้ลักษณะของ keyword ยังไงนะคะ แล้วแล้วพี่เอก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นอะมาลองทำ Data Mining Research บนบน eBay ก่อนว่ามันมีไหมมันถูกต้องไหม บางครั้งเวลาเราซื้อหนังสือมาเป็น reference ในการทำ eBay อะมันจะสร้างความเป็นมืออาชีพ ในเรื่องของภาษาอังกฤษของเรา ตัวเราเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอก แต่เรามีหนังสืออะที่เวลาเราเอาสิ่งเหล่านี้มาเขียนมาใช้ในการทำ eBay อะค่ะ เรากำลังขายสินค้ากับฝรั่งเนาะ แล้วคนที่เขาอ่านภาษานั้นอะคือภาษาที่มันอยู่ในหนังสือที่เรามาเป็น reference นั่นเองนะคะ แล้วก็ในการเขียนในการใช้ keyword ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ พี่เออะทำปีนี้นะคะในการทำ eBay เนี่ยคือปีที่ สิบสาม น้องๆเห็นไหมขนาดภาษาอังกฤษที่เอกำลังจะสื่อสารกับน้องๆพี่เอยังไม่ได้เก่งเลย ไม่ได้ไม่ได้เก่งแบบที่ expert หรือมีความรู้ขนาดนั้นเลย แต่สิ่งที่พี่เอมีข้อที่หนึ่งก็คือสังเกต สังเกตในชีวิตประจำวันในการใช้ภาษาอังกฤษ ข้อที่สองก็คือพี่เอไปแหล่งของสินค้าที่มีฝรั่งอยู่เยอะๆอะค่ะนะคะ แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ประกอบกับในร้านค้านะคะ ในร้านที่อยู่ในห้างต่างๆค่ะว่าเขาใช้ keyword ภาษาอังกฤษยังไง อย่างที่สามที่พี่เอไม่พลาดเลยก็คือไปหาข้อมูลเป็น reference ในการทำธุรกิจบน eBay ก็คือหาหนังสือในร้าน Asia Book นะคะ หรือร้านหนังสือภาษาอังกฤษที่น้องๆอยู่ใกล้บ้านน้องๆอะค่ะ น้องๆลองดูสามอย่างนี้อ่ะสุดท้ายที่เปจะให้นะคะ อย่างพี่เอเนี่ยมาทำงานที่บ้านมากลับมาพักผ่อนสองอาทิตย์นี้พี่อยู่สงขลาตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะน้องๆ แต่พี่เพิ่งมาอัดคลิปให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่พี่กลับบ้านที่สงขลาพี่จะติดหนังสือเล่มหนึ่งมาด้วย บางครั้งหลายคนจะมองว่าอ่ะพี่เอกลับบ้านสงขลาพี่เอคงไม่ได้ลงของไม่ใช่นะพี่เอกลับบ้านที่สงขลาพี่เอก็ลงสินค้านะคะถึงพี่เอจะตั้งค่า time away ไว้ แต่พี่เอก็ลงสินค้าแบบ buy it now ได้ คือการตั้งค่า time away เวลาเราหยุดพักอะค่ะ เราจะไม่สามารถลงขายแบบ auction bid ประมูลสินค้าได้ แต่เราสามารถลงขายแบบแบบ buy it now ได้นะคะ ฉะนั้นเวลาพี่เอกลับมาบ้านที่สงขลาพี่เอก็จะลงขายเหมือนกัน พี่เอลงทุกวันเลย อย่างเมื่อวานพี่เอลงขายสินค้าไปทั้งหมด ยี่สิบ item นะคะ อ่า แล้วก็เป็น category ที่พี่เอเพิ่งไปเจอสินค้ามาเปิดใหม่เป็น category ใหม่ของพี่เอในร้านของพี่เอเลยนะคะ เพิ่งลงสินค้าใหม่ไป ยี่สิบ รายการเมื่อวานนะ เมื่อวานซืนก็ลงไปอีกเยอะเลย คราวนี้พี่อยากจะบอกน้องๆพี่เอไม่รู้เลยว่าหนังสือเล่มนี้อ่ะเอ่อยังจะมีขายอยู่ไหมในท้องตลาดนะคะ แต่พี่เอเนี่ยทุกครั้งที่ไปไปที่ไหนก็แล้วแต่หนังสือเล่มนี้พี่เอจะพกติดตัวไว้เลยนะคะ เวลาพี่เอไปพักผ่อนที่ต่างๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนังสือเล่มนี้ดีตรงที่ว่าก็อย่างที่บอกนะพี่เอไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยข้างหลังของหนังสือเนี่ยมันจะมีโบนัส keyword ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำ อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์บนโลกใบนี้ทั้งหมดหรอก แต่เรารู้แค่เพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำเท่านั้น เราจะสามารถเก่งภาษา ห้าสิบ ล้าน พี่เอเชื่อแบบนั้น แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ ถึงแม้รายได้ของพี่เอมันไม่ได้ถึง ห้าสิบ ล้านหรอกนะคะน้องๆ แต่ว่า keyword ในนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำอ่ะ มันเป็น keyword ที่ ที่ใช้ได้จริง แล้วเป็น keyword ที่เป็น keyword ทองอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์เยอะๆ แต่ keyword เหล่านี้ พอพี่เอเอาคำเหล่านี้มาใช้ในการทำ Data Mining อะค่ะ พี่เอก็จะเจอสินค้าที่ว้าวๆ ที่เราคาดไม่ถึง แล้ว keyword เหล่านี้มันก็สามารถมาเป็น keyword ประกอบร่างในการใส่ใน description ของเราในการทำ eBay แล้วไอ้ keyword หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำมันเป็น keyword ที่ช่วยในการติด เอส อี โอ ใน Google ทำให้คนเนี่ยจาก Google เวลาเขา search หาใน Google นะคะ ก็ส่งผลให้เขาสามารถเห็นสินค้า คือในคำค้นใน Google เนาะ ร้านของพี่เอมันก็จะติดใน Google ด้วย เขาก็จะกดลิงก์มาจาก Google เข้ามาหาพี่เอในร้านใน eBay อะค่ะ แล้วก็ซื้อสินค้าในบน eBay ได้ เนี่ยค่ะ เทคนิคที่พี่เออยากจะบอกกับน้องๆไว้ เราไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษ แต่เราควรที่จะมีทักษะในการฝึกสังเกตนะคะ สังเกตจากสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันของเราในจังหวัดที่เราอยู่อะค่ะ อย่างที่สองสังเกตว่าฝรั่งที่เขามาเที่ยวในจังหวัดของเราเนี่ย เขาจับสินค้าอะไร เราแค่เพียงไปดูว่าแม่ค้าที่เขาขายเนี่ย เขาใช้ keyword ภาษาอังกฤษของสินค้าเหล่านั้นว่าอย่างไร แล้วเอา keyword เหล่านั้นมาเปรียบเทียบทำ Data Mining Research ในตลาดของ eBay เราจะรู้เลยค่ะว่าเราอยากที่จะแชร์ Market ส่วนแบ่งทางการตลาดของสินค้าเหล่านั้นน่ะยังไงนะคะ สุดท้ายข้อที่สาม หาแหล่งความรู้เพื่อเป็น reference นะคะ ในการขายแบบมืออาชีพในตลาดของ eBay คือแหล่งความรู้ของหนังสือนะคะ ที่จะเป็นหนังสือในการประกอบความรู้ให้กับเราได้นะคะ พอดีตอนนี้เพอยู่บ้านที่สงขลาเนาะ หนังสือภาษาอังกฤษต่างๆ ที่เพเคยแนะนำให้กับน้องๆอยู่ที่กรุงเทพหมดเลย ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ในการตอบคำถามกับน้องๆในวันนี้ แต่พี่เอก็เชื่อว่าถ้าน้องๆดูคลิปคลิปของพี่เอเก่าๆ น้องๆก็จะเห็นว่าหนังสือที่พี่เอแนะนำเรื่องของการขายพลอยควรจะซื้อหนังสือเล่มไหน เรื่องของการขายเครื่องประดับนะคะ Category Jewelry and Watch ควรจะซื้อหนังสือเล่มไหน เรื่องของการขายเครื่องเงิน น้องควรจะมีหนังสือเล่มไหนนะคะ หรือแม้แต่น้องๆขายสินค้าที่เป็น เอ่อ collectible น้องควรที่จะมีหนังสือเล่มไหนนะคะ เพจก็ได้แบ่งปันไปแล้ว น้องๆสามารถติดตามดูย้อนหลังได้ ในคลิปของเพนะคะ ในช่องทางเรียน eBay กับครูเอนะคะ เพขอบคุณน้องๆสำหรับคำถามเลย ขอให้น้องๆถึงจะไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ถ้าน้องอยากที่จะประสบความสำเร็จกับ eBay หัวใจน้องปรารถนาว่าน้องจะสำเร็จ น้องสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ